สวัสดีค่ะ พบกับ Labour News วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ เก้านาฬิกา สหภาพแรงงานไทยอัมอินเตอร์เนชั่นแนลแห่งประเทศไทย ได้เดินทางมาณกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อติดตามความคืบหน้าในกรณีของเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ซึ่งในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการประชุมคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างพิจารณาซึ่งคณะกรรมการมีมติเห็นชอบให้ปรับอัตราการจ่ายเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างทั้งสองกรณีในอัตราสูงสุด หนึ่งร้อย เท่า ของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ กรณีให้ปรับเพิ่มการจ่ายเงินสงเคราะห์ลูกจ้างในช่วงโควิด สิบเก้า ค่าชดเชยเพิ่มจากเดิมคือเพิ่มจากอัตราเดิม สามสิบ เท่าเป็น หกสิบ เท่า ห้าสิบ เท่าเป็น แปดสิบ เท่า และ เจ็ดสิบ เท่าเป็น หนึ่งร้อย เท่าของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ กรณีเงินอื่นนอกจากค่าชดเชย เพิ่มจากอัตราเดิม หกสิบ เท่าเป็น หนึ่งร้อย เท่า ของอัตราค่าจ้างรายวันขั้นต่ำค่ะ โดยให้มีผลย้อนหลังตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคาดว่าลูกจ้างจะได้รับการสงเคราะห์จำนวน ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ คน
ข่าวดีหรือไม่ข่าวดี
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น
คือคนงานของบิลเลียนส่วนหนึ่งเขาได้รับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างไปแล้ว
ห้าสิบเก้าล้านบาทค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันมีการเพิ่มขึ้นมาอีกเขาก็จะได้เพิ่มอีก ก็คือถ้าขึ้นมาอีกสักสิบวันเนี่ย ก็จะได้เพิ่มอีกคนละประมาณสัก สามพันสี่พันบาท
อ๋อค่ะ
เพื่อเพื่อเยียวยาให้เขา ประทังชีวิตอยู่ได้ในช่วงที่เขาโดนเลิกจ้างอยู่ตรงนี้
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมาก
ครับยินดีกับพวกเราด้วยครับ ครับผมก็เป็นประธานสหภาพอยู่ที่นวนคร เข้าใจหัวอกอย่างพวกเรา แม้แต่เรื่องเงินสะสมเงินสมทบที่เรียกร้องให้กระทรวงนั้นวันแรงงาน ให้ประกาศกิจกาบังคับใช้ผมก็ผลักดันอยู่ ก็ยังไม่ได้ก็ยังรออยู่ด้วยความหวังมีพวกเราเนี่ยครับ ที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเกิดประโยชน์กับ พวกเราแรงงานที่ยังไม่ได้เงินอย่างเช่นพวกเรา
ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ซึ่งในเวทีถ้าท่านมีโอกาสจริงๆเราถ่ายทอดไม่ได้ ท่านทั้งสองเหลือท่านคนเดียวแต่ทั้งหมดเห็นชอบด้วยกับการที่จะเพิ่มแต่เพิ่มภายใต้สถานะเงินที่เรามีนะคะ ก็ขอเชิญทางผู้แทนฝ่ายนายจ้างนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
และหากมีความคืบหน้าประการใดจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ
นายจ้าง ซึ่งในเวทีถ้าท่านมีโอกาสจริงๆเราถ่ายทอดไม่ได้ ท่านทั้งสองเหลือท่านคนเดียวแต่ทั้งหมดเห็นชอบด้วยกับการที่จะเพิ่มแต่เพิ่มภายใต้สถานะเงินที่เรามี
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน